ครับหลังจากที่เราทำการอัปเกรดตัว SOFTWARE เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูในฐานข้อมูลของ SIMMPRO นิดหนึ่งนะครับ ฐานข้อมูลตัวแรกนะครับก็คือผมเข้าที่ User ของ Admin ก่อน นะครับ ที่หน้า User ของ Admin เนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจะมีช่อง Work Order เข้ามานะครับ มี ไอ ดี Code ไอ ดี Code Department หนึ่ง Department สอง นะครับ อีกตัวหนึ่งที่หายไปคือ Level หนึ่ง ดี นะครับ SIMMPRO จะไม่ใช้ Level หนึ่ง ดี แล้วนะครับ จะเป็น Level หนึ่ง นะครับ ซึ่งในการแจ้งงานของ SOFTWARE SIMMPRO เนี่ย ผู้แจ้งเนี่ยสามารถเลือกได้แล้วครับ ว่าจะแจ้งงานไปหาผู้จัดการ หรือว่าจะแจ้งงานนะครับไปที่หน่วยงานซ่อมบำรุงโดยตรงนะครับ ครับ คราวนี้เราจะมาดูปัญหาแรกก่อนเรื่องของตัวสต็อกนะครับแต่ผมขอเข้า User ที่เป็น Level สอง ก่อนนะครับ คือ Level ของ Data Admin ในนี้เราจะเข้าสู่ User ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ User ของ Level สอง นะครับ ก็คือ User ที่เป็นระดับ Admin นะครับเออระดับของ Engineering นะครับ ในนี้ก็คือ สี่หนึ่งสี่แปด สี่หนึ่งสี่แปด พิมพ์นะฮะ สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ ตัว password นะฮะก็คือ หกเจ็ดศูนย์สาม นะครับ ใส่อินเข้ามาแล้วนะครับ อันแรกให้ดูที่ store ก่อนนะครับ ในส่วนของ store เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันมีอันนี้นะครับ มีการรับมาสิบมีการจ่ายสิบมีรับมาอีกสิบนะครับนะฮะแล้วก็จะมีการจ่ายไปสองแต่ทำไมมีแค่สี่นะครับ โดยปกตินะครับ เราต้องทำการอัปเดตสต็อกก่อนนะครับ เข้าที่ store แล้วก็ stock update นะทำการอัปเดตสต็อกก่อนนะครับ เมื่อทำการอัปเดตสต็อกเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะกลับไปดูตัวข้อมูลใหม่นะครับ ข้อมูลใหม่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะที่บอกถึงตัวจำนวนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะมีบางตัวนี้ไม่มีราคาต่อหน่วยนะครับถ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือหนึ่งก็คือจำนวนสองนะครับ ตัวนี้ก็คือจำนวนสองนะครับ รับเท่ากับรับสี่จ่ายไปหนึ่งก็เหลือสามอันนี้มีราคาก็จะโชว์ราคาขึ้นมานะครับ แต่เห็นบอกว่าถ้าเราจะเริ่มกันใหม่นะฮะวิธีการจะเริ่มกันใหม่จะทำยังไงนะครับ อันนี้ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนรับนะฮะรับสิบรับยี่สิบนะครับจำนวนจ่ายนะฮะจ่ายห้าแปดนะฮะสิบเอ็ดนะฮะจ่ายไปสิบห้านะครับ ก็เหลือห้านะครับราคาต่อหน่วยก็หนึ่งร้อยบาทนะครับคราวนี้ก่อนที่จะเข้าตัวสู่ตัวฟังก์ชันพวกนี้นะครับ เราจะทำการลบประวัตินะฮะเรื่องของตัวสต็อกนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มนะทำประวัติสต็อกกันใหม่นะครับ จะทำยังไงนะครับ ในการลบประวัติสต็อกนะครับ ให้เราเข้าที่ ไอ บี Expert นะครับ เข้าที่ Sim Server นะฮะของสตูล นะครับ SIMMPRO ของสตูลตัวนี้ที่ตั้งไว้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตรง Sim Server ของสตูลนะครับ Table ประวัติการเบิกจ่ายนะครับ จะอยู่ใน Table ที่ชื่อว่า เอส ที Order D นะครับ เข้ามานี่ก็จะเป็น Data นะครับ อันนี้เป็น Data ของ เอส ที Order D นะครับ อันนี้คือประวัติการที่เราเบิกจ่ายเข้าไปนะครับ เห็นว่ามีบางอันมีเนลขึ้นมานะฮะก็อาจจะเป็นว่าเป็น ความผิดพลาดนะฮะของการคีย์ข้อมูลนะครับ ซึ่ง Order No โดยปกติเราจะต้องมีนะครับ อันนี้ถ้าเราต้องการทำการลบนะฮะเราเข้าที่ Table นะครับ แล้วก็เข้าที่ เอ็ม พี Table นะครับ ประวัติการเบิกจ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกลบออกจาก Database เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเมื่อเราทำการลบฐานข้อมูลของ store เสร็จแล้วนะครับ เราดูตรงนี้นะครับ เข้าที่ตรงนี้นะครับ มันก็ยังมีตัวราคาค้างแต่ประวัติไม่มีละนะประวัติการเบิกจ่ายทั้งหลายไม่มีละ นะครับ แต่ตัวราคาที่มันยังค้างอยู่นะฮะให้เราทำการ อัปเดตสต็อกหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เข้าเสร็จแล้วเข้า store นะฮะแล้วเข้าอัปเดตสต็อก นะครับ ก็ทำการปรับยอดพัสดุนะครับ นะครับ เมื่อทำการปรับยอดพัสดุเสร็จสิ้นนะครับ เข้าดูที่ตัว store นะครับ จะเห็นว่าราคาต่างๆเนี้ยนะครับ มันไม่มีละ นะครับ นะครับ คราวนี้ในส่วนของตรง SOFTWARE นะครับ จะมีส่วนไหนเพิ่มเติมบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้เรียนให้ทราบทีละเรื่องนะครับ แต่เรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวสต็อกก่อนนะครับ เวลาเรื่องของตัวสต็อกนะครับ เวลาเข้าที่ store นะครับ เข้าที่แฟ้ม รับพัสดุอะไหล่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอแฟ้มรับพัสดุอะไหล่นะครับ ให้เราใส่เลขที่ใบรับวันที่รับนะวันที่สิบเอ็ด นะเลขที่ใบรับนะฮะ ให้เราใส่เลขที่ใบรับ T ขีดหนึ่งสองสามสี่นะครับ รหัสผู้ขายถ้ามีก็ใส่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ โอเครับอะไรนะครับ ก็เลือกเอานะฮะรับ timing belt เอาเอาตัวแรกดีกว่านะครับ จะได้ไม่งง โอเค เอายางซีลแหวนนะฮะจำนวน สิบตัว ราคาต่อหน่วยเท่าไหร่นะฮะ กดแท็บนะครับ ก็ขึ้นราคาต่อหน่วยเท่าไหร่ ชุดหนึ่งร้อยบาทนะฮะ แล้วก็ทำการบันทึก นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็รับตัวลูกปืนนะฮะ จำนวนห้าตัว ราคาต่อหน่วย สองร้อยบาทนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะฮะ แล้วก็รับตัว สายพานตัวจับนะฮะราคาสองร้อยบาท นะครับแล้วก็กดบันทึกจำนวนสองร้อยตัวราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็กดบันทึกนะฮะ อันนี้เป็นการตั้งยอดก็คือทำการตั้งยอดสต็อกไปเรื่อยๆนะครับว่าเรามีสต็อกอะไรบ้างในการตั้งยอดตรงแรก เมื่อเราทำการตั้งยอดเสร็จแล้วเรากลับมาดูที่ตัวโปรแกรมนะฮะจะเห็นว่าตัวนี้นะครับจะมีการรับเข้ามานะครับจำนวนนะครับสิบตัวราคาต่อหน่วยหนึ่งร้อยบาทนะฮะ อันนี้ก็จะมีรับเข้ามาจำนวนห้าตัวราคาสองร้อย จำนวนสองร้อยนะครับราคาสองร้อยห้าสิบนะครับ คราวนี้เวลาทำการจ่ายนะครับเข้าสต็อกนะเข้าแฟ้มจ่ายพัสดุอะไหล่ นะครับ ใส่เลขที่ใบเบิกนะฮะ ตรงนี้ตรงจริงจำเป็นต้องมีเลขที่ work order ด้วยนะครับสมมุติเป็นเลขที่ work order เล่นสองห้าเจ็ดห้าเก้านะครับ ใส่เลขที่ใบเบิกถ้าไม่มีก็ใส่เป็นเลขที่ work order ก็ได้นะครับ สองห้าห้าหกศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะครับ ใครเป็นคนเบิกนะฮะอันนี้ก็ต้องใส่ชื่อนะครับ วันที่เบิกวันที่เท่าไหร่นะครับ สิบเอ็ด รหัสอะไรอะไรที่เบิกนะครับสมมุติตัวนี้นะลูกปืน นะครับมันก็จะมีราคาขึ้นมาจาก store ให้ว่าตอนนี้ราคาลูกปืนที่รับในราคาต่อหน่วยเท่าไหร่นะเบิกห้าตัว นะบันทึก นะถ้าต้องการเพิ่มรายการแล้วกดตรงนี้เพิ่มรายการนะครับ อ่านี่สองห้าสิบเบิก สามตัวนะครับกด บันทึกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเบิกนะฮะสต็อกพัสดุอะไหล่ออกจากตัว store นะครับ นะฮะตัวนี้รับเข้ามาห้านะครับจ่ายไปห้านะครับราคาต่อหน่วยนะจำนวนของเหลือศูนย์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับรับเข้ามาอีกสองร้อยนะครับจ่ายไปสาม นะครับราคาต่อหน่วยเท่านี้นะครับคราวนี้ตัวนี้แสดงว่าราคาลูกปืนตัวนี้นะครับ บี หกสองศูนย์ศูนย์ เนี่ย ตอนนี้ราคาต่อหน่วยมันจำนวนเหลือเป็นศูนย์และราคาต่อหน่วยมันคงค้างเก่าอยู่นะครับเราลองทำการรับใหม่เข้ามานะครับ เป็นวันนี้นะครับเลขที่ตรงนี้ไม่ต้องใช้นะครับเพราะเราไม่ใช้ พี อาร์ พี โอ ถ้าใช้มันจะขึ้น error นะครับ เอาเป็น T หนึ่งสองสามห้านะครับ รหัสลูกปืนตัวนี้นะครับ จำนวนสิบตัวราคาต่อหน่วยห้าร้อย นะครับกดบันทึกนะครับตัวนี้ก็คือตัวที่รับใหม่เมื่อสักครู่เหลือศูนย์และราคาต่อหน่วยมันค้างอยู่สองร้อยนะครับ เวลาเรากลับมาที่ store นะครับ เห็นไหมฮะจะเห็นว่าตัวนี้นะครับมันจะเคลียร์ราคาต่อหน่วยเก่าทิ้งไปนะครับก็คือตัวนี้ เมื่อสักครู่นี้เรามันเป็นศูนย์ราคาต่อหน่วยสองร้อยตัวนี้เป็นสิบนะฮะราคาต่อหน่วยห้าร้อยนะครับ ตัวที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการทำรับนะฮะ ทำรับตัวสต็อกพัสดุอะไหล่นะครับก็คือควรจะต้องใส่เลขที่ใบรับ นะครับใส่รหัสที่ถูกต้องนะครับจำนวนนะครับแล้วก็ราคาต่อหน่วย นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการจ่ายนะฮะสต็อกพัสดุอะไหล่นะครับจะต้องใส่เลขที่ใบเบิกนะฮะแล้วก็ต้องมีเลขที่ work order นะครับ จำเป็นต้องมีเลขที่ order ใส่เลขที่ใบเบิกนะครับใส่วันที่เบิก เลือกอะไรที่จะเบิกนะฮะถ้ามีราคาขึ้นมาให้นะฮะตัวนี้แก้ได้นะครับสามารถคีย์ได้แต่ผมไม่แนะนำนะฮะแต่ผมจะงงเรื่องราคาอีก นะฮะแล้วนี้ตัวนี้ก็คือให้มัน default มาจาก มาจากฐานข้อมูลโดยตรงนะครับ เข้า store นะฮะแฟ้มจ่ายอะไหล่นะครับเลือก work order ใส่เลขที่ใบเบิกนะฮะเลือกรหัสมันก็ขึ้นราคา default ขึ้นมาให้ นะครับเสร็จแล้วกดบันทึกนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มขึ้นเติมมาให้นะครับว่าเป็น เป็นเพิ่มใบเบิกนะเช่น เบิกเลขที่สองห้าห้าห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้านะฮะเอาตามใบเบิกจำนวนห้าตัว นะครับมันก็จะคำนวณราคาให้นะครับก็กดบันทึก นะครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มรายการนะครับ เบิกอีกนะครับจำนวน สองตัวนะฮะอันนี้ใส่ผู้เบิกนะฮะ กดบันทึกนะฮะปุ่มก็จะหายไปก็จะเป็นปุ่มเพิ่มรายการมาให้ นะครับถ้าต้องการเพิ่มใบเบิกใหม่ก็คือกดตรงนี้นะครับหรือว่าจะออกแล้วเข้าเข้าหน้าเบิกใหม่ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นหน้าของใบเบิก นะครับตอนนี้เบิกไปอีกเจ็ดตัวนะครับเรากลับไปดูที่สต็อกนะฮะ ก็จากจากสิบที่เรารับมาใช่ไหมครับก็จะเบิกไปอีกเจ็ดตัวนะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้ นะครับก็จะเหลือสามตัวนะครับราคา รวมมูลค่าก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเหมือนเดิม